ได้ไหมชัดไหม พอไหม ได้โอ้ได้แค่นี้ เราจะนอนได้สบายครับแต่เตียงก็จะกว้าง อันนี้อันนี้เตียงกว้าง ถ้าถ้ามีเพิ่มก็ขยับ
ใช่ต้องใส่
แมสวางเต็มเลย
ไม่ต้องใส่
ไม่มี นั่งห้อง เอา เอากล่องกล่องเตียงทำฝ้าเลย กล่องเตียงทำฝ้าเลย
สร้างอาคารไว้
ไม่ครับไอ อาคารเนี้ยแต่ก่อนเป็นอะไรอะครับ
ก็เป็น หลวงพ่อท่านสร้างไว้เพื่อที่จะ หนึ่งก็คือไว้พักสงฆ์แล้วก็อีกอีกจุดประสงค์ท่านสร้างไว้เพื่อให้พักคนป่วยที่มาจากที่ไกลๆเช่นเป็นโรคอัมพฤกษ์อัมพาตอ่อนแรงอะไรเงี้ย ท่านมีจุดประสงค์แค่ให้มาพักแล้วก็ท่านจะรักษา มียาหม้อมีการนวดมีการอะไรแต่ก่อนนี้ถ้าเป็นหมอยา อดีตเจ้าอาวาส
อ๋อ
ต้องมาทางเรือ
ใช่แต่ก่อนเดินการเดินทางลำบาก
ท้องท้องอยู่ข้างหน้า
อันนี้ก็ก็เลยเอามาทำใหม่เป็นศูนย์พักคอย
ใช่แล้วก็ตอนนี้มันมีสภาวะอย่างนี้ก็เลยมอบไปทางสาธารณสุขและอบตเนี่ยร่วมกันช่วยกันดูแลให้เป็นที่พักคนป่วย ได้ได้ใช้งานได้ ตามวัตถุประสงค์ที่ท่านอดีตเจ้าวาดท่านสร้างไว้ได้เต็มที่
แต่ก็สำรองไว้นะเผื่อ ที่เดียวบนลาดพร้าวจะหายแล้ว
ก็ตามตามที่พี่น้องชาวปทุมธานีนะครับที่เกิดวิกฤตในเรื่องไวรัสโควิดณสถานการณ์ปัจจุบันนี้ นะครับไม่ว่าจะเป็นอำเภอหนองเสือนะครับอำเภอคลองหลวง แล้วก็อำเภอธัญบุรีนะครับก็จะมีศูนย์พักคอยนะครับที่เป็นกลุ่มผู้ป่วยที่มีสีเขียว นะครับที่มีอาการแต่อาการน้อยนะครับเพื่อที่จะมีศูนย์พักคอยเพื่อที่จะ ไม่ให้ไปปะปนนะครับกับบุคคลที่บ้านนะครับก็อยู่ที่ศูนย์แห่งนี้นะครับซึ่งตัวกับผมเองนั้นก็ ได้มีโอกาสนะครับไปเยี่ยมศูนย์พักคอยทุกๆศูนย์นะครับอะไรที่ เราเองนะครับช่วยได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง เอ่อเตียงสนามนะครับเป็นเตียงแล้วก็ไม่ว่าจะเป็น สิ่งของที่ใช้นะครับในในในศูนย์พักคอยนะครับไม่ว่าจะเป็นแอลกอฮอล์หรือแมสหรือสิ่งต่างๆที่ใช้ในศูนย์พักคอยนะครับเราเองก็ ยินดีที่จะสนับสนุนนะครับทุกๆศูนย์พักคอยนะครับที่เป็นการ ช่วยพี่น้องประชาชนนะครับในจังหวัดปทุมธานีนะครับเพื่อที่จะให้มีความ ปลอดภัยนะครับในเรื่องของโควิดในวันนี้ซึ่งวันนี้นะครับก็ผมเองก็ได้ มีโอกาสมาที่อำเภอหนองเสือนะครับที่วัดพวงแก้วนะครับก็คือมากับทางท่านนายอำเภอสมชาย ตรีนาวงศ์นะครับแล้วก็ท่านสาธารณสุขอำเภอ นะครับแล้วก็ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบล นะครับท่านนายกสำเนียงท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับอสมทุกๆคนแล้วก็หลวงพ่อ วัดพวงแก้วนะครับเราได้เปิดที่นี่เป็นศูนย์แรกนะครับของอำเภอหนองเสือที่จะรับผู้ป่วยกลุ่มสีเขียวนะครับที่มีอาการไม่เยอะมีอาการน้อยเพื่อที่จะมาสังเกตอาการที่นี่นะครับในส่วนของ เรื่องต่างๆในเรื่องของเอ่อตอนนี้ผมมีรถนะครับรถแอมบูเลนซ์นะครับนะครับที่คอยรับส่งผู้ป่วย อยู่ประมาณสองคันนะครับที่จะรับส่งผู้ป่วยไปยัง สถานที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาล หรือศูนย์พักคอยรับไปเอ็กซเรย์ปอดนะครับก็ยินดีที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนทุกๆคนนะครับถ้า รถของผมนะครับถ้าไม่ติดงานหรือถ้าเกิดแจ้งเข้ามาล่วงหน้านะครับเราก็จะบริหารจัดคิวได้ ให้กับพี่น้องประชาชนได้ครับ